โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่อง Naboon kub กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มารีวิว skin ใหม่นะผมเป็น skin ของคุณทัฟฟี่นะครับผมซึ่งในเซิร์ฟจีนเขาแจกฟรีแต่ในเซิร์ฟเอเชียเขาแดก เขาไม่แจกนะครับผม skin ที่ว่า skin อะไร skin อะไร skin ชุ่งน้อยนี่นะครับผมก็ได้รับไปแล้วนะ เวลาทดลองโทรศัพท์อะ นะเดี๋ยวนี่เจอรี่ใช่ไหม แต่นี่มันทัฟฟี่ โอเค อย่าเรื่องมากเลย ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าชุดมันเกี่ยวอะไรแต่เข้ามาทำไมไม่รู้นะ โอเคก็ผมก็ quest ก็ผมเกือบทำเสร็จหมดแล้วเหลือแค่3 quest นะ3 quest นี้เหลือแค่3 quest ผมก็ไม่เตือนกันอีกเช่นเคยนะครับผม อะไรทุกแสนฉลาดเหรอ โอเคมา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เราก็มาดูกันว่า skin นี้มันเป็นยังไงนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ตรงนี้โอเคเข้ามาแล้วก็แต่งตัวแล้ว ก็ยังทำ quest ไม่เสร็จเลยนะ ก็ skin ผึ้งน้อยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เอาใหม่เดินมาใหม่ นั่นแหละเราทดลองโทรศัพท์วัน โอเคไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรแล้วทุกคน โอเคมา ไม่เล่นโหมดจัดอันดับนะครับผมไม่เล่น จะเล่นโหมดผ่อนคลายนะครับผมได้อัดไปแล้วแต่ขี้เกียจตัด ผมขี้เกียจตัดอะส่วนมาก เอาขี้เกียจของผมจะโนหนึ่งตลอด เอาขี้เกียจโนหนึ่งครับผมMVP forever <laughs> เดี๋ยวลองเชิญพวกเขาก่อนนะ วีซ่าไม่เล่นกับผมเลยเอาลูเพื่อนร่วมทีมนะแต่คนจะกินของ MVP นะผมไม่ได้กินเดียวกันกับเขาแล้วนะ ดีซ่ามาไอ้ดีซ่าไอ้ ดีซ่า ถ้ามันไม่เข้าเราก็เริ่มกินกันเลยโอเคครับผมเจอกันในเกมดีกว่าครับผมป้าไอสัตว์ กูจะรีวิว skin หนูเสือกได้กินได้เล่นแมวอะไรวะ อะไรวะเนี่ย เล่นหนูได้แมว เฮามี เอาไปว่า ผมจะเล่นทุนให้ดูแล้วกันเพราะว่ามันมี quest หนึ่งที่เป็นของทุตอยู่แล้วนะ เราก็จะเล่นทุตนี่แหละ มา โอเคครับผมล็อกตัวละครดีกว่า ทุกคนยังจำวิธีส่องฝันของเขาได้ปะ นี่ คาวบอยทอมเหรอโอเคได้ล็อกตัวละครโอเคครับผมเจอกันในเกมดีกว่าครับผมบายแล้วของล็อกมาก่อนแป๊บนึงนะโอเคมาเอาไปนี้ก่อน ผมจะทำแบบนี้ โอเคมาแล้วก็เล็งยิงลงไป หน้าเห็นไหมสูตรผม สูตรผม เอาน้ำแข็งไปแดก เยี่ยม ไม่ไปตายอีกด้วยเหรอ ตบมันไอ้นี่ด้วย เยี่ยมลงเลือดหนึ่ง ปัง เอา มาเกิดตรงนี้เลย ไม่โดน ทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกูฮะทำอะไร ไม่นะ อุ้ยโอ้โหน้ำแข็งแบบถูกเป้าเป๊ะ ไม่ได้ใส่ตีตันมา อุ้ย แม่นเกินแม่นเกิน เฮ้ยนี่มันทิกกูไอสัตว์นี่มันทิกกู ถ้าถามว่าทิกอะไรเหรอ มันคือทิกหนึ่งที่เป็นแบบ ล้มก็ดีอะ ผมเรียกมันว่าทิกระเบิดชุบ มันเป็นทิกหนึ่งที่เอาไว้ระเบิดชุบนะ ล้มไปซะ ไป เราเก็บแม้แล้วนะผมเราจะ อุ้ยเรียบร้อยเอ้ย ตบยังไงให้โดน
思い通りにいかないことだらけ。どうしようもなく自己嫌悪、八百万の痛みや悲しみから逃げ込める場所を探してる。
สูงเลย ไอ้เหี้ย ถ้าไม่ตาย ระเบิดทีชีพโอ้โหใช่ไม่ทัน ยังไม่ได้เข้าถึงความลับของสำนักเหมียว โอเคเก็บของก่อนเดี๋ยวขอหาของกินก่อน หาของกินแป๊บไม่ไหวแล้วเลือดจะหมดแล้ว เอา เล่นหิมะมาแล้ว โอเค จะมารีวิวใน ไม่ใช่ EP 2จะให้หนูทำเลยแบบ มันไม่ตายอ่ะอีกนิดเดียวแท้ๆ
そうさ北も南も右も左もなんだかんだ地球を愛してる
ปัง โอเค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  ปังปังตาย
歩いてゆける
เฮ้ยมาจากไหน
ただ正しい人でいたいだけ。きっと誰もがそう願っているけど、八百万の心の醜さに苦しめられる毎日
ตายซะ ตายซะ นี่นะ MVP Forever มึงจะผลักไปฝั่งนู้นทำไม
聞いたこと奇跡といえば
MVP มึงผลักผิดด้าน
それはきっと偶然に過ぎなくて、やっぱり意味なんてないさ。でも例えば君に意地悪をする
MVP มันผลักผิดด้านไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะขอปิดไมค์แป๊บนึงนะ
กำกำกำดันผิดทางยังว่าทำไมรู้สึกแปลกๆวะ ลืมไปบ้านเรามันฝั่งนู้น
そうさ神の間に間に仰せのままに誰だって地球を愛してる。僕が笑って君も笑えば許せないこと
มาก
ないよ。
โอเค
そうさ男も
ปัง
女も恋しがるべき、そんな風に地球は回ってる。泥んこだけど
ผมขอลงช่วยเพิ่ม
歩いてゆこう。
มีจักรยาน
まだまだ先は長いさ。
ขนาดตายแล้วแม่งก็ยังอยู่นะมึง
大事なものなんて
เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน
くだらないことの中にあるよ。時にはみんなでバカ騒ぎ裸踊りで大笑い。
ไปแล้วก็ปรับไปอยู่
そうさ神の
เกมหมูด้าหมูด้ากูขอซ้ำหนึ่งหน่อย
もっともっと自分を愛せるよ。鏡を見てごらんよ。
ตาย
わかるでしょ。
โอ้
みんなを照らす光さ。そうさ神の間に間にみんなありがとう。やっぱり地球を愛してる。花を咲かそう。
คืออะไร
大きな花を天まで届くくらいの。
พลังกายไม่เพียงพออ๋อต้องเลือดต้องเต็มไม่ได้ไอ้นี่ แป๊บนึงเดี๋ยวหาเลือดเพิ่มก่อน รับ damage นี้ไปซะ ขอซ้ำหน่อย เดี๋ยวผมขอไปเพิ่มเลือดแป๊บนึงนะเลือดไม่ไหวแล้ว เฮ้ยลงไปกระทุ่มใจโอเคมาได้แล้ว ได้ใช้คอนโต้คืนมาสิ เย่ชนะโอเคเดี๋ยวจะลองดูว่าจะได้เล่นหนูไหมอยากอัดหมูจะได้แมวกูตี เออไม่ใช่หนูสักที ในที่สุดความฝันที่กูอยากได้เป็นหนูก็มา เราก็จะเล่นเป็นทัฟฟี่นะครับผม ฟี่ อย่าลืมพลอาวุธที่สองกับดักล่องหนไอ้ควายทัฟฟี่กับตัวละครบอย เจอกันใช่เจอกันแล้ว โอเคครับผมเจอกันในเกมดีกว่าครับผมไป โอเคพร้อม ready แข็ง ready อุ้ย อุ้ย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  โอ้ย ไอ้ใหม่ แป๊บนะครับ ขอโทษทีพอดีมีคนโทรมาหานะครับ ขออภัยด้วยเด้ออุ้ยระเบิดพีชีพ กูพวกเดียวกันครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว จัดอีกสักใบก็คงน่าจะช่วยได้ เฮ้ยสนี่เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ เฮ้ยนี่สิครับ โอเคโอเคโอเค มาแล้ว ลากเลือดมาแล้ว โอเคเราไปเอาลากเลือดก่อน ลากเลือดมาแล้วลากเลือดมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอรี่โซนเจอรี่โซนอุ้ย คุณพี่ ขอใส่หน้า ป้อง ปืนใหญ่กูทำงานดีเว้ย เฮ้ยเป็นไปไม่ได้เลือดขยับเองโอ้โหกูจังเลย ไปไหนคะคุณพี่คุณพี่ไปไหนคุณพี่ไปไหน คุณพี่ไปไหนเอ้ย มาเล่นอะไรวะ มาทำไงเดี๋ยวมาเล่นไงวะ คุณพี่ช่วยด้วยคุณพี่คุณพี่ระเบิดพี่ชีพปัง ไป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 พักโอ้ยใครมันปาระเบิดมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่นมากแม่นมากแม่นมาก ไม่ต้อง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  เฮ้ยสนี ช่วยผลักไปได้นิดหน่อย ไม่นิดอ่ะผมว่าไม่นิดนะ เดี๋ยวกันก่อน โอเคเพื่อนเอาไป จีตีเตียวมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยมันใช่มันลมแล้ว เฮ้ย ไม่ทันไม่ทันครับผมไม่ทันชิบหายชิบหายชิบหาย โอเคไม่ทันหรอกอ้าว มันปากูไปไหนเนี่ยมันปากูไปไหน เยโด ถ้ามันจับเพื่อนเราเราก็ต้องเก็บของขวัญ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  ทำไรเพื่อนกู โอ้ thank you หลายๆด้วย เกลียดนะกระบี่ตานี้ว่ะ เดี๋ยวเรานิดเดียว โอ้จะเป็นวีรบุรุษของทีมดีเค ปัง เย่ชนะโอเคผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้าเจอกันครับ